รายการ Greenfarm variety ช่วง Inside Farm
ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยเกล็ดเรือใบ ตราเรือใบไข่มุก พืชผลโตทันใจ ใช้ปุ๋ยเรือใบไข่มุก
โคโค่บัคเก็ตความสดชื่นเจาะได้ง่าย ดื่มได้ทุกที่ Product of Thailand by MC Coconut
ค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 แล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะ ดิฉันยังคงเชิญคุณวสันต์ศรีทองหนู ผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัทไฮโดรไทย มาร่วมสนทนาและถ่ายทอดเขาเรียกว่าวิทยาทานดีๆ ในแง่มุมของพืชเศรษฐกิจอย่าง กระชาย
กระชายนี่มาแรงครับ ความต้องการของตลาดสูง
อืม อืม
ครับ
เดี๋ยวถามก่อนเดิมๆแล้วเนี่ยไอ้ที่เราเห็นในฐานะที่บริษัทก็ต้องไปส่งเสริมไปเข้าพื้นที่บ่อยอะ
ครับ
พื้นที่ที่ปลูก
จะอยู่รอบๆกรุงเทพเนี่ยครับ โดยเฉพาะไปทางราชบุรีนครปฐมเมืองกาญ
อืม อืม ค่ะค่ะค่ะ
แถวๆเนี้ยครับ
เคยไปสัมภาษณ์ร้านค้าที่เขาเป็นตัวแทนของบริษัทอะที่อยู่กำแพงแสนอะ
ครับ กำแพงแสนอ๋อตรงนั้นก็แหล่งใหญ่นะครับพี่ครับ
เดี๋ยวเราย้อนไปดูเหตุการณ์กับพื้นที่ปลูกของเขาให้เห็นจริงนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราย้อนกลับมาคุยกันเรื่องของการจัดการธาตุอาหารของเรา
ครับ ครับ
เดี๋ยวกลับไปดูแฟ้มจากบันทึกรายการที่เราเคยไปถ่ายทำกับแหล่งปลูกใหญ่ที่กำแพงแสนนะคะกับทางคุณหนุ่มต้องบอกว่าเขาเป็นเจ้าของเทวกุลการเกษตรแล้วก็เป็นหนึ่งในตัวแทน
ครับ
สินค้าของทางไฮโดรไทยด้วย
ที่เห็นอ้อยเอยเห็นข้าวโพดเอยเห็นกระชายเอยเนี่ย
ของผมทั้งนั้นอะ <laughs>
จะของผมทั้งนั้นแหละแต่คราวนี้เนี่ยเขตกำแพงแสนก็จะเป็นสไตล์เนี้ย
จ้ะ
เขาเรียกเกษตรกรก็คือยกตัวอย่างนะพี่นะ
เออ
มีที่อยู่10ไร่ปลูกกระชาย3ไร่อ้อย3ไร่นาข้าว3ไร่แล้วก็เลี้ยงวัวอีกสัก1ไร่ประมาณนั้นครับ
อา อา ครบหลายๆอย่างมีความหลากหลาย
ใช่ ถูกต้องกำแพงแสนจะเป็นเงี้ย
กระจายความเสี่ยง
ถูกต้องครับ
และสามารถมีรายได้หมุนเวียนตลอดปี
ถูกต้องครับจะเป็นอย่างนั้นใช่ครับ
นะ นั่นคือเป็นวิธีคิดบริหารจัดการพื้นที่ได้แบบประโยชน์สูงสุด
ใช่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 
นะคะ แล้วกระชายที่ถือว่าเป็นพืชนำร่องเนี่ยแสดงว่าหนุ่มต้องดูแล้วว่าศักยภาพของกระชายมันโอเคหรือไงทำไมถึงได้เลือกที่จะปลูกกระชาย
อือฮึ กระชายเนี่ย เกษตรกรโดยรวมแล้วนะพี่เขาจะเอาไว้เหมือนพืชเขาเรียกพืชปี
อืม อืมๆ
ปีหนึ่งถ้าเราคำนวณเรากะเราเก่งถ้าราคามันได้นะมันจะเป็นเงินก้อน
อ๋อ
ให้กับเกษตรกรได้ดีไว้ข้ามปีได้ด้วยถ้าสมมุติว่าปีนี้ราคาไม่ดีพี่บอกเฮ้ยปีนี้ไม่เอายังไม่อยากเก็บเกี่ยว
เออ ยังไม่ตัดยังไม่เก็บยังไม่เก็บ
ไม่เก็บเกี่ยวผลผลิตพี่เอาไว้ในดินเดี๋ยวเขาจะ save ตัวเขาอยู่ในดิน
อา
พอกระชายในภาษาชาวบ้านก็เรียกพืชป่า
อา
นะครับพอถึงช่วงประมาณเมษาพฤษภาปุ๊บนะพอฝนเริ่มตกฟ้าเริ่มร้องกระชายต้นกระชายจะงอกขึ้นมา
อืม อา
แล้วเขาก็จะดูแลรักษากันไป
อา
คราวนี้ใครพร้อมเมื่อไหร่ก็นี่คือผมพูดถึงรอบที่2นะที่หลังจากเราพักต้นมาแล้วนะคราวนี้เกษตรกรก็จะวางแผนแล้วเอ้ยจะเอาตอนไหนก็ได้ละถ้าราคามาเมื่อไหร่ก็
อืม อืม อ้อ
ตอนนั้นเลย
แสดงว่าเป็นพืชที่เขาเก็งตลาดได้
ใช่
เก็งราคาได้พี่ถามนิดนึงในระดับ2ไร่เนี่ยเอายกตัวอย่าง2 ไร่ที่มายืนตรงจุดนี้เนี่ย
ถูกต้อง อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ
ถ้าเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยมันจะได้สักเท่าไหร่ล่ะ
อือ ถ้าทำกันแบบพีคสุดๆเลยเนี่ย4-8 ตัน
อืม
แล้วแต่ว่ากระชายแปลงนั้นจะดูแลได้ดีขนาดไหนแล้วกระชายมันเป็นพืชศิลปะนิดหนึ่งคือสมมุติว่าปีเนี้ยยกตัวอย่างว่าราคาไม่ดี
อืมอืม
สมมุติกระชายพี่มีอยู่10 รากอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ปีเนี้ยพี่ก็เซ็ตตัวพี่ไม่เอาละไม่เก็บเกี่ยวผลผลิตปีหน้าพอมันงอกถ้าพี่ดูแลดีอีกมันก็จะออกให้พี่อีกเท่าตัวหนึ่ง
เป็น20รากอะไรประมาณนั้นแล้วอีกเท่าเลย
20รากถูกต้องมันจะเบิ้ลขึ้นมาใช่ครับ
อ๋อเหรอคะ ปกติเนี่ยกระชายมันเลือกพันธุ์ไหม
ต้องจำเป็นเลยมันคือหัวใจพี่
อืมอืม
อันดับแรกเลยของการทำกระชายพี่ต้องเลือกพันธุ์
อืม
กระชายจะมีอยู่3พันธุ์พันธุ์รากกล้วยพันธุ์พวงแล้วก็ พันธุ์ดุด พันธุ์ดุดเนี่ยมันจะสั้นดุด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 เขาจะไม่เอากันเพราะว่ามันจะไม่สวยพันธุ์ดุดนี่ทิ้งไปเลยอันนี้จะเป็นพันธุ์รากกล้วยนะครับมันจะยาวๆยกตัวอย่างยามที่ราคามันไม่ดีอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเหรอคะ อ๋อ อืม
พ่อค้าแม่ค้าก็จะชอบเพราะมันสวยแต่ถ้าพันธุ์พวงน่ะมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้แล้วมันจะเป็นพวงๆแต่ถ้าราคาแพงขึ้นมาจะรากกล้วยหรือพวงอะไรก็แล้วแต่ดีทั้งหมด
อืม ดีทั้งหมดนะแล้วที่หนุ่มเคยเล่าให้พี่ฟังพื้นฐานก็เป็นพืชป่า
ใช่เขา ใช่
ใช่ไหม
พืชป่านะพี่เวลาเขาจะงอกเนี่ยเขาจะต้องงอกเดือนเมษาพฤษภาพอฟ้าร้องก็ค่อยงอก
อืม อืม
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะยาวมาจนถึง ธันวาคม
อืมอืม
ธันวาคมเนี่ยพี่จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะยุบตัว
อืม
แต่ไม่ตายนะไม่ตายคือพักตัวเซ็ตตัวอยู่ในดินแล้วพอไปเมษาพฤษภาปีหน้าเขาจะงอกมาอีก
ไม่ตายพักตัวพักตัวเออค่ะ อืม
ปุ๋ยเนี่ยบางแปลงบางพื้นที่เราก็จำเป็นต้องใช้เพราะว่า
อืม
บางพื้นที่เนี่ยที่เขา เขาเรียกปลูกซ้ำที่มาเนี่ย
อืมอืมอืม
ธาตุอาหารมันออกไปเยอะพี่พอธาตุอาหารออกไปเยอะเนี่ยถ้าเราจะไม่ยอมบำรุงบ้างมันก็ไม่ได้ผลผลิตพี่
อืมอืม อืม อืม อืมอืมอืม
เฮ้ยปุ๋ยที่เราจะใช้ต้องเป็นปุ๋ยยังไง
อืมอืม
กระชายเนี่ยผมบอกพี่ได้เลยนะใครก็แล้วแต่ที่ใส่ปุ๋ยเม็ดแข็งๆมากๆแล้วละลายยากนะ
อืม
ผมบอกพี่เลยเน่าหมด
แสดงว่าคุณสมบัติปุ๋ยที่มีการละลายตัวได้เร็วพืชกินได้เร็วเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
มันจะตอบโจทย์กระชาย
ถูกต้องครับ พอรดน้ำชุ่มๆนะมันจะละลายหมดจด
อ๋อ อาๆนี่คือคุณสมบัติที่เป็น
แล้วมัน คือ
การตัดสินใจเราแล้วว่าเออมันใช่เลยสำหรับพืชที่มันเก็บเกี่ยวได้เร็วอะไรประมาณอย่างเงี้ย
มันคือหัวใจเลย ถูกต้องถูกต้องแล้วคนไปใช้จริงเขาจะรู้พี่
อืม ค่ะคุณวสันต์นั่นแหละที่คุณวสันต์บอกว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ กำแพงแสนนครปฐมราชบุรีเมืองกาญ
อันนั้นคือแหล่งปลูกหลักๆแต่ถามว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยปลูกได้ทุกจังหวัดครับ
อืม อ๋อ
ปลูกได้ทั่วประเทศเลย
ส่วนที่เป็นประโยชน์ที่คนเอาไปบริโภคเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหม
เอ้ยตรงนี้ก็ได้นะครับพี่ตรงนี้ก็ได้แต่โดยมากตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการขยายพันธุ์ต่อ
เหรอจริงอะ
เสร็จอันเนี้ยเนี่ย เราสามารถแบ่งได้นะครับพี่เพราะว่ามันมีตาอย่างน้อยๆ2ตาเนี่ยเราก็จะเฉือนตัดตรงกลาง อันนี้ก็ได้ขยายพันธุ์ได้1ต้นละ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ มี2 ตาเป็นอย่างน้อยอะเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือหมายถึงว่า กรณีที่การปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจเป็นแปลงใหญ่
ส่วน มี คำถามมาบอกว่าอยากรู้ว่าวิธีการที่เขาจะเลือกใช้สูตรปุ๋ยโดยเฉพาะเขาเป็นแฟนรายการพี่อะ
ครับเตรียมแปลงเสร็จนะครับในการปลูกกระชายเนี่ยควรจะใช้แนะนำให้ใช้ขี้วัวเก่านะ
เออ อืมอืม
ครับในการรองพื้น
อืมอืม
ก่อนที่จะปลูก
อืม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 
ครับก่อนที่จะตีดิน
ค่ะค่ะค่ะ
ขั้นสุดท้ายนะ
ค่ะค่ะค่ะเพราะเขากลับดินก็เคยปลูกอย่างอื่นอยู่
ครับ อ่า
เออเขาก็ตีดินแล้วก็เอาขี้วัว
ครับครับก็ แนะนำให้รองพื้นด้วยปุ๋ยคอกนะเตรียมแปลงเสร็จ
อืม
ก็จะ ปลูกนะโดยใช้เหง้านะ
อืมอืมอืม
ปลูกเสร็จปูฟางเสร็จตามสูตรนะเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับพอกระชายเริ่มแตกหน่อขึ้นมาเป็นหน่อเล็กๆนะครับ
อืม ค่ะ
ผมว่าประมาณสัก2อาทิตย์ช่วงนั้นเนี่ยกระชายต้องการไนโตรเจนสูง
อืมอืม
เราจะแนะนำเป็นสูตร 2577 ไข่มุกบลู
อืม ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะไปช่วยของการเจริญเติบโตทางด้านลำต้น
ค่ะ อืมอืมอืม
และใบ ครับ
อืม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 
นะ
รอบแรกนี่ก็เริ่มที่ตัวหน้าสูงเลยให้เขาแตกใบเลย
ตัวหน้าสูงก่อนครับครับครับเพราะว่ากระชายเนี่ยเขาเป็นพืชลำต้นใต้ดินนี่ที่เราเห็นนี่ก็คือกาบใบนะ
ค่ะ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าส่วนใบของเขาเนี่ยเป็นส่วนที่จะต้องใช้ ธาตุอาหารไนโตรเจนสูงมาก
ไนโตรเจนเยอะ อืมอืมอืม
นะครับนั้นในช่วงแรกเนี่ยเราต้องให้ไนโตรเจนสูง
อืม2577
2577 ครับไข่มุกบลู
ต้องเป็นไข่มุกบลู
ใช่ครับ
นะแล้วมันจะเริ่มมีการปรับเปลี่ยนสูตร
หลังจากนั้นมาเนี่ยพอใบเขาแตก
อืม
ออกมาพอสมควรแล้วเนี่ย อายุสักประมาณเดือนเศษๆเนี่ยนะครับก็จะต้องเปลี่ยนสูตรแล้วสูตรตอนนี้เนี่ยกระชายต้องการ
อืมอืม
NPK
อืมอืม
ในสัดส่วนที่ พอๆกันก็คือเราจะแนะนำเป็นสูตรเสมอ NPK นะครับ
อ๋ออ๋อ
จะเลือกใช้ 15 15 15 ก็ได้
อืมอืม
หรือ 16 16 16 ก็ได้
อืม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 
ตอนนี้หมายความว่าเราต้องบำรุงให้กระชายเนี่ย ทุกส่วน
อืมเสมอกัน
เสมอกันเพราะ
สมบูรณ์เสมอกัน
ใบเนี่ยเราบำรุงมาก่อนหน้านี้แล้ว
อืมอืม
แล้วตอนนี้เราต้องขยับตัว P กับ K ขึ้นมาเท่าๆกันแล้ว
อืม อืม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 
ครับ เพื่อจะให้เขาเริ่มตอนนี้ก็จะเริ่มรากสะสมอาหารแล้ว ครับลำต้นใต้ดินที่เรียกว่าเง่าด้วย
อืมอืม อืม ค่ะ
ครับก็ต้องบำรุงทุกส่วนช่วงนี้สักประมาณ3เดือนนะอยู่ประมาณ 3เดือนตอนนั้นเนี่ยรากก็เริ่มฟอร์มแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ อืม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  อืมอืม
ตอนนี้ เราจะต้องให้รากเริ่มสะสมอาหารแล้ว
อืมอืมอืม
ทีนี้พืชหัวเนี่ยโดยส่วนใหญ่สะสมอาหารใต้ดินเนี่ยนะครับ
อืม
จะต้องใช้โพแทสเซียม
ในส่วนไข่มุกบลูเรามีสูตรอะไรอ่ะ
13 13 21 กับ
ค่ะ
14 14 21 ครับมี 2 สูตรให้เลือกใช้
อ๋อมีสองสูตรให้เลือกซึ่งบทบาทของโพแทสเซียมหรือว่าตัวท้ายเนี่ยมันมีส่วนสำคัญมากเลย
ใช่ในการสะสมอาหาร
เพราะว่าถ้าในเชิงเศรษฐกิจที่เราจะปลูกกันเพื่อให้มันได้น้ำหนักเนี่ย เราก็ต้องส่งเสริมในส่วนนี้ใช่ไหม
ส่วนรากครับใช่ใช่ส่วนราก
ส่วนราก แล้วไอ้เจ้าเง่าเขาตรงนี้ด้วยเนี่ยเขาจะได้อวบอิ่มไปด้วยไหมในการใช้ที่เราใช้สูตรตัวท้ายสูงแบบเนี้ย
ใช่สูตรนี้ก็คือ
ได้ทั้งหมด
ได้ด้วยครับเขาสะสมทั้งที่เหง้าแล้วก็ที่ราก อ่าครับ
พี่แม่บ้านสมองไวพี่คิดแทนด้วยความที่กระแสมันแรงพี่คิดว่าพี่จะต้องขยายพันธุ์กระชายพันธุ์ดีวันนี้พี่ก็เลยเตรียมอุปกรณ์ไว้เลยแหละเพราะว่าพี่เรียนเชิญคุณวสันต์มานี่พี่ก็ต้องมาให้ดูว่า
ครับ โอ้โห ครับ
ลูกศิษย์อย่างพี่จะปลูกใส่กระบะเอาไว้บริโภคในครัวเรือนเองพี่ก็จะใช้
ครับ อันนี้คือดินเนาะดินปลูกเนาะดินผสมครับ
ดินผสมใช่ไหมคะ พี่จะสามารถใช้ไข่มุกบลูสูตร
รองพื้นเหรอครับได้พี่ได้
ลองพื้นได้ไหม คือในแง่ของแปลง แบบมืออาชีพเนี่ยเมื่อสักครู่เราให้หลังจากที่เตรียมต้นพันธุ์ไปแล้วแล้วก็เป็นเดือนแล้วเราก็เร่งใช่งอกแล้วแล้วเราก็เลือก25
ครับต้นพันธุ์งอกแล้ว ครับ ครับ
7 7คือตัวหน้าสูงแต่ตอนนี้พี่มีสูตรเสมอ
ครับ ครับได้ครับสามารถครับ
ได้นะ
โรยบางๆครับพี่ไม่เยอะ
โรยบางๆนะ
ประมาณนี้ได้นะครับพี่
ได้นะโอเคนะ
ครับ คลุกเคล้า
แล้ว
แล้วก็ปลูกได้เลยครับ
นะคะ โอเค แค่นี้พี่ว่ามันก็เยอะแล้วล่ะ
ใช่ <laughs> นี่แน่นนะครับเนี่ย
แน่นนะคะ
แน่น
และเขาก็จะเติบโตมาเป็นแบบอย่างนี้
ใช่
นะคะ
ครับ
ใช้ระยะเวลาที่พี่จะได้ประโยชน์จากรากเขา
รากใช้ได้ประมาณ6 เดือน ครับ6 ถึง 8 เดือนบางพื้นที่มันแล้วแต่
ค่ะ
สภาพอากาศภูมิอากาศนะครับ
เนี่ยสมมตินะกระบะนี้นะ
รดน้ำประจำ
พี่ นะพี่มีสูตรเสมออยู่พี่จะใช้สักกี่ครั้งดี
ครับ ครับ สูตรเสมอเนี่ยพี่ใช้ไปได้สักประมาณอีกสักครั้งถึง2 ครั้งครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนสูตรละ ครับ
ค่ะ
เปลี่ยนสูตรเป็น25 7 7ก่อนเพื่อที่พอเขาเริ่ม หน่อขึ้นมาสักประมาณเกือบเกือบคืบอะเนาะ
ค่ะ
พี่ต้องเปลี่ยนเป็นสูตร25 7 7ตอนนั้นต้องขยายใบเขา
อ๋อ ค่ะ แต่กรณีที่ว่าเขาเริ่มแตกใบเยอะแล้วมันแน่นกระบะปลูกของพี่แล้วพี่จะแยกหน่อ
ใช่แยกหน่ออย่างที่ผมบอกนะแยกหน่อไปใช่ครับ
นะคะแล้วก็ไปปลูกใส่กระบะอื่นๆหรือว่าพื้นที่ที่พี่มี
ครับ
นะคะมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ใช่ ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะ นี่คือหลักสูตรเร่งรัดที่ดิฉันเลือกที่จะมาเรียนรู้กับคุณวสันต์ศรีทองหนู ในแง่มุมของการปลูกกระชายถ่ายทอดแบบระดับมืออาชีพแล้วในครัวเรือนอย่างที่เราวันนี้ต้องเก็บตัวอยู่บ้านก็ทำได้ไม่ยากค่ะแต่มันยังมีคำถามอีกในช่วงทิ้งท้ายค่ะแบบที่มืออาชีพเขาฝากถามมาจะเป็นเรื่องไหนติดตามกันในช่วงฟาร์มไกด์ค่ะ